It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go.
สวัสดีวันแรกของฤดูหนาวเดือนธันวาค่ะทุกคน เข้าฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วอากาศก็หนาวมากเช่นกันค่ะ วันนี้บ้านเราก็ได้ฤกษ์งามยามดีเอาต้นคริสต์มาสออกมาตั้งนะคะ ฝรั่งก็ปล่อยมุกออกมาแล้วหนึ่งเลี้ยงผิดชั้น ต้นคริสต์มาสต้นนี้เราซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ เราซื้อไซส์ใหญ่มากันเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเพดานบ้านเราว่ามันจะตั้งได้หรือเปล่าจ้า คือบ้านเราอ่ะเป็นหลังคา slope แล้วต้นคริสต์มาสเราก็อยากจะให้มันไปตั้งอยู่ตรงหน้าต่างนะคะ เพื่อที่เวลาคนผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นเป็นสีสันว่าบ้านเรามีต้นคริสต์มาส แต่ว่าถ้าตั้งเต็มต้นอ่ะมันจะไปติดเพดาน เก็บก็เลยตัดสินใจว่าเอาออกสักสามชั้น เราก็จะย้ายไปไว้ตรงมุมหน้าต่างนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าบ้านเราอะสีไม่เท่ากันนะคะ สีของกำแพงกับสีของแผ่นไม้ baseboard จะเป็นคนละสีกันเนาะ เพราะว่าเรากำลังทำบ้านกันด้วยค่ะตอนนี้ทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ แล้วแต่อารมณ์ช่างนะคะ เพราะว่าเราทำกันเองค่ะ ต้นคริสต์มาสปีนี้ของเราก็จะทรงแปลกๆหน่อยนะคะ เสียบยอดเข้าไปก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดกระจายใบให้มันดูกลมกลืนกันไปอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าฐานของเราคือใหญ่มากนะทุกคน <laughs> ผู้ช่วยตัวป่วนของเรานะคะ ก็ไม่รู้จะตื่นเต้นหรือเปล่านะคะ แต่แม่ตื่นเต้นอยู่ค่ะ แล้วเราก็ย้ายมาตรงมุมหน้าต่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปซื้อผ้าคลุมฐานมาคลุมอีกทีนึงค่ะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการตกแต่งนะคะ อันนี้เรียกว่า ornament นะคะ เรียกยากๆ ก็ไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ กิบก็จะเอาริบบิ้นมาผูกห่วงไว้นะคะ เพื่อที่จะได้แขวนง่ายๆเนาะ วันนี้ก็คงไม่เสร็จง่ายๆค่ะทุกคน เพราะว่าผู้ช่วยตัวป่วนก็มากวนตลอดเวลาค่ะ ก็คอยหยิบหนังสือมาให้แม่อ่านให้ฟังนะคะ มือก็ทำงานไปตาก็ดูหนังสือให้ลูกนะคะ ทุกคนดูวุ่นวายไหมคะ ชีวิตมนุษย์แม่ช่วยด้วย เอาจริงๆนะคะ ทุกคนตั้งแต่เด็กจนโต ก่อนที่จะย้ายมาอยู่อเมริกากิฟไม่เคยจะตื่นเต้นกับเทศกาลฝรั่งสักเทศกาลเลยนะคะ นอกจากวาเลนไทน์อันนี้ตื่นเต้นอยู่ <laughs> กิฟก็จะชอบตื่นเต้นกับเทศกาลสำคัญของไทยนะคะ อย่างเช่นพวกปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่พอได้ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ เทศกาลสำคัญสำคัญของฝรั่งเขาก็จัดน่าตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เรายิ่งพอเรามีลูกเราก็อยากจะให้ลูกมีส่วนร่วม ได้ตื่นเต้นได้เห็นแล้วก็ได้สนุกไปกับเทศกาลสำคัญของที่นี่นะคะ ได้เวลาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันแล้วค่ะทุกคน ก็เอา ornament ที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ เรียกยากจังเลย <laughs> เอามาห้อยบนต้นคริสต์มาสนะคะ เรแกนก็ตื่นพอดีค่ะตอนนี้ เรแกนเพิ่งตื่นอารมณ์ก็จะบูดๆหน่อยนะคะทุกคน จะให้แต่แม่อุ้มไม่ยอมให้พ่ออุ้มไปอีก อยากจะตกแต่งให้มันเสร็จๆนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องกระเตงลูกไปด้วยทำไปด้วยแบบนี้ละค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าฟิโอนาจะไม่ค่อยแตะต้นคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าฟิโอ นากลัวต้นคริสต์มาสไม่รู้ทำไม เสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นรีโมทต้นคริสต์มาสเนาะ เอาไว้เปลี่ยนสีไฟ ปรับแสงไฟให้มืดหรือว่าจะสว่างขึ้นตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ปรับไฟให้กระพริบก็ได้ด้วยนะคะทุกคน กิบชอบสีนี้มากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหน้าบ้านกันเนาะว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็จะมีติดไฟตะมุตะมิเล็กๆน้อยๆให้เข้ากับเทศกาลเนาะ ก่อนจากกันวันนี้เราก็พาทุกคนมาขับรถเล่นรอบเมืองดูไฟกันนะคะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี่ก็จะสีสันสวยงามแบบนี้ละค่ะ